สนับสนุน และส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นไทย
โดยเฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลนะครับไม่ว่าจะเป็น
พวกเราภูมิใจ เกิดมารับใช้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสาวแห
แผ่นดิน ปิ้นมาแล้วแต่ไม่ปิ้นใช่ไหม พูดไปเลย
แจ้งที่กองอำนวยการด้วยผมทราบด้วยเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับทุกท่านครับ ทีมของพนมไพรครับเดินทางมาถึงหรือยังนะครับ รายงานตัวที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
อยากจะรู้และเข้าใจชีวิตในท้องถิ่น ของเรา อยากจะเห็นบ้านเมืองของเรานั้น ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเราก้าวไกล
ครับสำหรับวันนี้ก็ ได้รับเกียรติจากท่าน พันตำรวจโทบุญทันนะครับ
สนับสนุน และส่งเสริ
เยี่ยมนะครับท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจอำเภอหนองฮีนะครับให้ก็ต้องขอ
ม การปกครองท้องถิ่นไทย พวกเราภูมิใจ
อ๋อครับทีมจักรยานจากหนองคายโทรศัพท์รอท่านคุณหมอนพมาบอกว่ารอผมนิดนึงครับโอ้หนองคายนี่ไกลมากครับ
เกิดมารับใช้ แผ่นดิน ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ไกลมาก ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงหนองฮี หลายท่านบ่นครับบอกว่า หาป้ายเข้าอำเภอก็ไม่มีเลย ครับท่านนายกดูแลนะครับดูแลป้ายบอกทางเข้านะครับอสมเดินกลอยครับเชิญครับเชิญครับด่วนด้วย ต้องขอบคุณครับทางหนองคาย นักปั่นจักรยานจากจังหวัดหนองคายครับ นะครับถ้าหากท่านจัดเราชาวหนองฮีก็จะไปด้วยนะครับนี่มีมาแล้วครับ คุณคิดที่เทียมจากหนองคายนะครับเชิญครับ คณะลงทะเบียนเรียนรอต้อนรับท่านอยู่ นักแสดงด่วนครับนักแสดง ครับก็เป็นการประวิงเวลารอ บางท่านอาจจะทางไกลนะครับ อย่างยุทธลายนะครับ โอ้ท่านมาขอบคุณมากครับ ครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบล กลุ่มเมืองสุวรรณภูมิเงี้ย
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบาย ให้โชคให้ไม้ให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
วัฒนานพรัตน์ นายก เทศมนตรีตำบลหนองฮี ในฐานะประธาน ในงานโครงการรณรงค์ขี่จักรยานเพื่อ สุขภาพ ลด ภาวะโลกร้อน ในนาม คณะกรรมการจัดงาน ประธานชมรมจักรยานอำเภอหนองฮี ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้สละเวลามาเป็นประธาน ในงาน จักรยานหนองฮีร่วมใจต้านภัยยาเสพติดพิชิตบ่อพันขันในครั้งนี้ สืบเนื่องจากสภาพปัจจุบัน ความเจริญเติบโตทางเทคโนโลยี และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับสภาพเศรษฐกิจ สภาพสังคมในภาวะปัจจุบัน ได้ส่งผลต่อสภาพสิ่งแวดล้อม การเกิดมลภาวะทางอากาศ ซึ่งนับวันแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและมีผลดังนี้ 1. เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนได้ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน เพื่อ สุขภาพและห่างไกลจากการยาเสพติด 2. เพื่อปลุกจิตสำนึก และ เผยแพร่วิธีการ ประหยัดพลังงานโดยใช้จักรยานเป็นสื่อในการรณรงค์ 3. เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวบ่อพันขัน ของอำเภอหนองฮีให้ พี่น้องที่มาร่วม รณรงค์ในวันนี้ได้ทราบและก็ได้เห็น การจัดงานในครั้งนี้ ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอหนองฮี ได้จัดการแข่งขันออกเป็น2ประเภท คือเกียรติหมู่บ้านหมู่บ้านละ10ท่านแล้วก็โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล7แห่งแห่งละ3แห่งละ5ท่านและโรงเรียน ในเขตตำบลหนองฮี นะครับรวม300คน ใช้ระยะทาง10กิโลเมตร นะโดยยานพาหนะที่ใช้จะเป็นจักรยานอะไรก็ได้ไม่ จำนวนทั้งสิ้นผู้เข้าร่วมแข่งขันประมาณ450คนจากทั่วประเทศ และก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง นักจักรยานจากทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือจังหวัดหนองคายซึ่งเดินทางมาไกล และการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับงบประมาณจาก
นักกีฬาและผู้ มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นประธานตามโครงการการขี่จักรยานเพื่อสุขภาพ ลดภาวะโลกร้อน จักรยานหนองฮีร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติดพิชิตบ่อพันขัน และจักรยานเพื่อสุขภาพคาร์ฟรีเดย์ ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันผมมีความรู้สึกภูมิใจที่กองทุนสุขภาพตำบลหนองฮี มีส่วนในการสนับสนุน ให้ชมรมจักรยานอำเภอหนองฮี ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและเรื่องการรณรงค์ผมขอเปิดการแข่งขัน หนองฮีร่วมใจต้านภัยยาเสพติดพิชิตบ่อพันขัน และจักรยานเพื่อสุขภาพคาร์ฟรีเดย์ณบัดนี้
ปรบมือครับผม ครับขอขอบคุณท่าน
เชิญท่านนายกบีบแตรครับบีบแตร โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว ระวังนะครับระวังเฉี่ยวกันนะครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปแล้วกลับมาให้ถึงทุกท่านนะครับกลับมาให้ถึงทุกท่านนะครับเรามีข้าวเที่ยงเลี้ยงที่นี่นะครับทุกที่นี่ โอ้โหเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ใหญ่เสาสิทธิตาผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำลองนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่11นะครับท่านผู้ใหญ่ทองคำทองดำนะครับท่านผู้ช่วยหมู่1ผู้ใหญ่โกครับโอ้โหหลายท่านทีเดียวครับได้เรียงไม่ถูกทีเดียวที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ พี่น้องอสมจากหมู่ไหนน้อนี่ น้องฮีเจริญวิทย์ก็ตามมาท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ยงยุทธนะครับ ครูวิเทศสุนทรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับตามมาเช่นกันคุณครูบรรลุนะครับจากโรงเรียนบ้านขวาวครูประชาสรรค์นะครับ เอาไปซ้อนท้ายรองนายกซ้อนท้ายมันจะไปไหวไหมนี่จะผ่านดอนบักสามได้ไหมนี่ท่านรอง <laughs> หนักนะครับเอาเชิญครับเชิญพี่น้องอสมหมู่3นะครับกำลังผ่านไปครับทางดอนกลอยหมู่8นะครับ หมู่8หมู่11นะครับคุณรุ่งอรุณนะครับท่านอดีตรองนายกอบตนะครับ ท่านหมู่3หมู่4นะครับกำลังทยอยผ่านหน้าท่านประธานไปครับช่วงนี้ครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่4ผู้ใหญ่บ้านหมู่3ครับท่านผู้ช่วยหมู่11โอ้ท่านคุณแม่อันนี้ก็มาจำชื่อไม่ได้ผ่านไปก่อน <laughs> ขออภัยครับพี่น้องอสมหลายๆท่านนะครับ ค่อยๆไปนะกลับมาทานข้าวที่เทศบาลนครหนองฮีนะครับข้าวเที่ยงนะครับกลับมาให้ถึงนะครับตามเส้นทางนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่14ก็มาครับคุณครูแดงครับคุณครูของเราก็มาท่าน พี่หน่อยนะครับประธานอาสาชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอหนองฮีนะครับฮัลโหล
เมื่อกี้ที่ผ่านไปไม่ใช่คุณแม่อันนี้นะคะ เป็นคุณแม่สะอาดนะคะอสมบ้านดอนกลอยค่ะ
คุณแม่ สะอาด โอ้ขอประทานอภัยครับ ตกตื่นเต้นนะครับไม่ทราบว่าเด็กท่านเข้าร่วมพิธีนะครับก็เลยตกใจเรียกชื่อไม่ถูกผู้ใหญ่บ้านหมู่12ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 หมู่ 6 นะครับโอ้ไล่ไม่ถูกเลยทีเดียวท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่ครับเข้ามาร่วมขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามทุกท่านนะครับเพราะว่าบางทีก็จำไม่ได้อาจจะหลงลืมนะครับ60โอ้คุณพ่อ แจ้งชื่อด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมที่อายุเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะมีใบประกาศให้ทุกท่านนะครับที่อายุสูงๆนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่14หมู่3หมู่12ครับ ปิดท้ายขบวนไปด้วยคนหนุ่มนะครับคนหนุ่มโรงเรียนเจริญวิทย์น้องๆวัยรุ่นจากนจวนะครับกลับมาให้ถึงนะไปไหนมาไม่ถึงเช็คชื่อครับ
ค่ะ แล้วก็ด้วยความห่วงใยด้านสุขภาพสำหรับผู้ที่ถือว่าวันนี้เป็นวันกินเจในการเริ่มปั่นจักรยานนะคะ ถ้าวันนี้เริ่มครั้งแรกนะคะท่านกิติพงศ์ก็อาจจะได้รับการบาดเจ็บจากอวัยวะบางส่วนจากการปั่นจักรยานนะคะ ก็ขอเชิญไปตรวจสุขภาพนะคะเช็คความเรียบร้อยของอวัยวะ
สองตัวสามตัวได้สบายๆเลยครับต้องมีคนโชคดี ขอบคุณครับทีมงานสตาฟทุกท่านและก็นักปั่นจักรยานทั่วสารทิศครับกลับมาทางครับตามทางมี รายทางมีน้ำ
ทีมงานทุกท่านจงโชคดีครับ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสำหรับนักทดสอบสุขภาพทุกท่านด้วยครับผม
ระยะเวลานะครับกำหนดไม่เกิน2 ชั่วโมงครึ่ง
ท่านนายกเทศมนตรีก็จำไปด้วยนะครับจับจักรยานนะครับขณะนี้ครับ
ถ้าคนหลุด2 ชั่วโมงครึ่งไปก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ในเวลาที่กำหนดนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้เราเริ่มที่ จุด00แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอขอบคุณหน่วยกู้ชีพกู้ภัยจากอบต.1ครับ ตอนนี้ท่านนายกครับตามก้นไปแล้ว
โอ้นี่ผู้ชำนาญเส้นทางนะครับอบต.สามเจริญ399ครับจับตาดูให้ดีครับหมายเลข399นะครับ
โอ้ ครับตอนนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะครับทุกคน นะครับที่ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้ระวังนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้ระวังนะครับ ตอนนี้ขบวน ไปเรื่อยๆครับเอาสุดครับช่วงแรก เขาไม่รู้ครับหยุด ครับผมครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว โอ้สวยสวยถ่ายรูปหน่อยโอ้ยวิดีโอไม่ได้เนี่ย
โอ้เสียดายสนุกสวย
นี่ไปเอาลงมาเลย
หมายเลข307 341 306แล้วก็348 เกือบไม่ทันครับ 5374เกือบไม่ทันครับ มาด้วยความรวดเร็วจับได้หมายเลขเดียวครับโอ้ รวดเร็วรุนแรง
มา
ขอเสียงปรบมืให้
ที่
302
ลำดับที่1 ถึง 10พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ อันนี้หลังพักช่วง